สับสนในฐานะคนกลาง โดม เดอะเฟซแจงจัดฉลองเรียนจบสองรอบแยกอชิอชิรวัตรมิย่าพิชชาอึดอัดใจเป็นคนกลางเลิกไม่เลิกให้พูดเอง โดนจับตามองอีกแล้วสำหรับคู่ของอชิอชิรวัตรกับมิย่าพิชชา หลังเพื่อนสนิทของทั้งคู่อย่างโดม เดอะเฟซหรือโดมเพชรธรรมรงชัยจะฉลองเรียนจบสองครั้งโดยครั้งแรกมีอชิกับแม่โบมาร่วมและครั้งที่สองมีมิย่าและแม่เจงมาร่วมทำให้หลายคนสงสัยว่าที่ต้องจัดงานสองรอบเพื่อกันไม่ให้ทั้งสองคนนี้มาเจอกันหรือเปล่าหลังทั้งคู่เพิ่งมีข่าวลือว่าเลิกกัน ล่าสุด สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดม เดอะเฟซก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้ดูสถานการณ์ก่อนเราก็ support ทั้งสองฝ่ายเราไม่ได้รู้เหตุการณ์อะไรเพราะตอนนั้นเราตั้งใจเรียนอยู่อชิกับมิย่าก็มีมาพูดคุยปรึกษาบ้างแต่ส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนผมมากกว่าจริงๆเลิกหรือไม่เลิกเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่มีตำแหน่งหรือหน้าที่ออกมาพูดเรื่องส่วนตัวของเขาถ้าอยากรู้ว่าเลิกไม่เลิกต้องไปถามเขา โดมยอมรับว่าเป็นคนกลางก็อึดอัดใจเพราะเรารู้จักมิย่าเซย่าพ่อพีทมานานแล้วอชิเข้ามาทีหลังมันก็มีอึดอัดนิดหนึ่งแต่ยังไงเรา support ทั้งสองฝ่ายแล้วทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดตอนเห็นข่าวตกใจมากไม่คิดว่าจะขนาดนี้ ส่วนงานฉลองเรียบจบจัดงานสองรอบเพราะว่าวันแรกมิย่าไปแข่งรถที่บางแสนก็เลยมาไม่ได้วันที่สองเราชวนทุกคนแต่อชิก็ไม่ว่างจัดสองรอบไม่ใช่เพื่อไม่ให้ทั้งสองคนมาเจอกันเราชวนทุกคนอยู่แล้ว เราตั้งใจจะจัดสองรอบอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสคนจับมาเป็นประเด็นสภาพจิตใจมิย่าวันที่เจอก็เศร้าๆนิดหนึ่งแต่เราก็เป็นกำลังใจให้เขาส่วนอชิก็เป็นฝ่าย support ให้เขาทั้งคู่ก็เศร้านิดหนึ่ง